เต้าหู้สมุนไพรทอดผัดสามรส วันนี้เราจะมาผัด เต้าหู้ ขมิ้นขาว นี่ค่ะ อันนี้เต้าหู้สดนะคะนี่เต้าหู้สด เต้าหู้สดเดี๋ยวเราจะเอาเต้าหู้ไปทอดก่อนนะมีเห็ดหอม ผักชี ขมิ้นขาวค่ะ เราจะใส่มะเขือเทศด้วยสักลูก กระชายเดี๋ยวไปล้างแล้วหั่นนะคะ อันนี้ขมิ้นขาวค่ะ ซอยไปเล็กๆแล้ว เดี๋ยวเราไปทอด อันนี้ค่ะ นี่พริกสามรส ซอสพริกค่ะ น้ำตาลทรายแดง แล้วก็ซอสเห็ดหอมค่ะ แค่นี้เอง สับให้มันแตกค่ะ กรอบแบบแตกๆ อร่อยมาก กรอบถึงข้างในเนี่ย ช่วยขับลม ช่วยเรื่องโรคกระเพาะแผลในกระเพาะนะคะ นี่ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ เพราะว่ายายอินดี้ท้องอืดนะคะ ก็เลยเอาขมิ้นขาวมา ขมิ้นขาวประโยชน์เขาเยอะมากเหมือนกันนะคะ ลองไปค้นหากันดูค่ะ กระชายเราก็รู้กันอยู่แล้วค่ะ ประโยชน์เขาคืออะไรค่ะ แต่ที่อินดี้กินใส่ขมิ้นขาวเพราะว่า เป็นคนที่กระเพาะกับลำไส้มีปัญหาค่ะ เราเลยอยากเอามาช่วยในกระเพาะในลำไส้ของเราค่ะ ก็เลยใส่มันลงไปค่ะ หอมมาก อร่อยด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ